30ยังแจ๋ว ซองเฮเคียว นางเอกหน้าเด็กสวยจริงหรือศัลยกรรม ถ้าลองดูภาพนี้แล้วคุณก็จะรู้ว่า เธอสวยไม่เปลี่ยนแปลงเลยจริงๆ จากเมื่อครั้นยังเด็ก ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยซีรีส์เกาหลีที่เริ่มดังในไทย เป็นจุดเริ่มต้นกระแสเคป๊อป ซีรีส์ชื่อดัง Full House เป็นหนึ่งในเรื่องที่โด่งดัง และคนไทยยุคนั้นต้องดู นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็10 กว่าปีแล้ว ซองเฮเคียวยังความสดใสหน้าเด็กตลอดกาล ถึงอายุ 34 แต่ความละอ่อนอ่อนวัยของเธอไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ และเป็นนางเอกเกาหลีที่หลายคนยอมรับว่าเธอสวยจริงๆ โดยไม่พึ่งมีดหมอ และยังติดอันดับ TC Candle การจัดอันดับสาวหน้าสวยเป็นประจำทุกปี ในปีนี้จัดเป็นปีที่ 26 เป็นการรวบรวมคะแนนจากนักวิจารณ์อิสระทั่วโลก และซองเฮเคียวก็สวยเข้าติดอันดับ 67 ใน 100 ด้วย ล่าสุดเธอโพสต์รูปวันวานสมัยเด็กน้อย หน้าตาจิ้มลิ้มปากนิดจมูกหน่อย ฉายแววน่ารักตั้งแต่เด็กแบบนี้ จะว่าศัลยกรรมไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสาววัยสวย แต่อายุก็มากแล้ว ซองเฮเคียว ถ้าท่านผู้ชมลองดูภาพก็จะรู้ว่าเธอก็ยังหน้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยจริงๆ สวยอยู่ยงคงกระพันซองเฮเคียว หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ